สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพฤษภ แล้วก็ขอสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม 2563 นะครับ ผมจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการอ่านวิเคราะห์ดวงดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้า แล้วทำนายออกมาเป็นคำพยากรณ์ จึงเน้นการทำนายเป็นลัคนาราศีเป็นหลักนะครับ นอกจากนี้จะใช้ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ในการดูเพื่อเสริมความแม่นยำของคำพยากรณ์ ให้ไว้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาหรือทิศทางเด่นๆในการตัดสินใจอีกด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมได้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคำพยากรณ์ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับลัคนาราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน ราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดิน ดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวศุกร์นะครับ ในช่วงต้นเดือนธันวาคม ท่านยังมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะในการดำเนินชีวิต เนื่องจากดาวประจำตัวของท่าน ยังคงสถิตอยู่ในภพอริ แต่เป็นเกษตราธิบดีนะครับ แล้วก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ในวันที่ 12 ธันวาคมนี้ในตำแหน่งประเกษตร ซึ่งตามความหมายในทางโหราศาสตร์มักจะตีความประเกษตรไม่ค่อยดีนัก เนื่องจากตำแหน่งประเกษตรหรือเรียกสั้นๆว่าดาวประ คือตำแหน่งดาวที่ตรงกันข้ามกับดาวเกษตรซึ่งมีความหมายว่าไม่มั่นคง แต่ก็ไม่สามารถระบุไปเลยทีเดียวนะครับว่าจะดีหรือไม่ดี ยังคงต้องดูอีกหลายองค์ประกอบร่วมด้วยนะครับ เพราะในโลกนี้ไม่มีอะไรดีไปหมดหรือเสียไปหมดทุกอย่าง เพราะข้อดีของดาวตำแหน่งประก็พอมีบ้างครับ เช่นดาวศุกร์เป็นประอยู่ในราศีพิจิก ก็จะสามารถส่งอิทธิพลให้เจ้าชะตามีความเยือกเย็นลงคนที่มีนิสัยใจร้อนก็อาจจะใจเย็นลงได้นะครับ ส่วนรายละเอียดในแต่ละด้านของดวงชะตาในชาวราศีพฤษภ ในเดือนนี้จะเป็นเช่นไร เชิญมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ด้านการงาน ในวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนลาภะ โคจรเข้าสู่ภพสุภะในราศีมังกร แม้จะได้ตำแหน่งเป็นนิจ แต่ก็เป็นดาวคู่ธาตุดิน ชาวราศีพฤษภหลายท่าน ก็มีเกณฑ์จะได้โชคลาภและความสำเร็จจากงานที่ทำอยู่ ท่านมีโอกาสที่จะได้เจอผู้ใหญ่ หรือคนดีมีความรู้ความสามารถ ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเรื่องการงานเป็นอย่างดี บางท่านก็จะได้เดินทางเพื่อพบปะหรือคบค้าสมาคมกับผู้ใหญ่ ซึ่งจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับ ทิศทางของการงานจะมีความมั่นคงมากขึ้นในรูปแบบที่ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ แล้วในวันที่ 5 ธันวาคม 2563 ดาวเสาร์จะโคจรเข้าสู่ราศีมังกร ได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ภายใต้ภพที่ 10 หรือภพกัมมะ หมายถึงหน้าที่การงาน อาชีพ ตำแหน่ง หรือสิ่งที่รับผิดชอบ ท่านมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงาน จะมีการพัฒนาในสายการทำงาน การทำงานของท่านจะมีผลงานปรากฏขึ้น จะทำให้ท่านได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ จึงส่งผลให้ท่านต้องทำงานหนักขึ้น หรือมีความรับผิดชอบที่มากขึ้น ชาวราศีพฤษภ จะได้ความสำเร็จที่มาพร้อมกับการฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรค เพราะดาวเสาร์เป็นดาวประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์ที่โคจรช้าและส่งผลเนิ่นนาน จึงอาจทำให้ชาวราศีพฤษภ กว่าจะประสบความสำเร็จได้ต้องใช้เวลานานและเหนื่อยกันพอสมควรเลยนะครับ อย่างไรก็ตามเมื่อท่านผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้แล้ว ก็จะพบกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่รออยู่แน่นอนครับ ในด้านโชคลาภและการเงิน ในเดือนนี้ท่านยังคงมีทิศทางในเรื่องของการเงินที่คล่องตัวพอสมควรนะครับ อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงผันผวนในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ท่านอาจจะมีเงินไหลเข้ามามาก แต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายมากเช่นกันนะครับ อาจมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซม บ้านเรือนหลักทรัพย์ และยวดยานพาหนะก็เป็นได้ครับ อย่างไรก็ตาม ในเดือนนี้ ดวงชะตาของท่านยังคงมีรายได้หรือผลประโยชน์เข้ามาอย่างไม่ขาดสาย แต่ท่านก็ควรที่จะบริหารและจัดระเบียบทางการเงินให้ดี อาจนำเงินไปซื้อพันธบัตรหรือทรัพย์สินที่มีมูลค่าเก็บไว้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ท่านควรงดเว้นการลงทุนที่มีความเสี่ยง หรือไม่มีความชำนาญ ไม่ควรให้ใครยืมเงิน และไม่ควรเซ็นค้ำประกันทางการเงินให้ใครก็ตามด้วยนะครับ และในช่วงสิ้นปี คือวันที่ 30 ธันวาคม ดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนการเงิน จะโคจรสถิตในภพสุภะในราศีมังกร ย่อมจะส่งอิทธิพลในด้านดีให้ชาวราศีพฤษภ จะได้ลาภผลเงินทองเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และยังสถิตร่วมกันกับดาวพฤหัสบดี ที่จะช่วยเกื้อหนุนดวงชะตาในเรื่องโชคลาภของท่านให้ชัดเจนยิ่งขึ้นในช่วงปลายปีนี้และต้นปีหน้าด้วยนะครับ ด้านสุขภาพ ในเดือนนี้ท่านควรดูแลสุขภาพและความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุภายในบ้านให้ดีด้วยนะครับ และแนวทางจากไพ่ทาโร่ในเดือนนี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภได้ไพ่ Nine of Pentacles The Devil และ Two of Cups นะครับ จากไพ่สามารถทำนายได้ว่า สถานการณ์ต่างๆในชีวิตของท่านในช่วงนี้ ยังคงดำเนินไปได้เรื่อยๆ โดยรวมแล้วไม่ถือว่ามีเรื่องกดดัน หรือมีความเครียดเข้ามามากมายนัก ท่านอาจจะอยากใช้เงินเพื่อซื้อความสะดวกสบายให้กับตัวเอง จะเป็นช่วงที่ดีที่มีโอกาสในเรื่องของการเงินเข้ามานะครับ บางท่านมีเกณฑ์ได้มรดกหรือของชิ้นใหญ่ ท่านจะปรารถนาที่จะพบกับความสำเร็จและความพรั่งพร้อมบริบูรณ์ แต่หากว่าจะต้องใช้กลวิธีที่ไม่ถูกต้องเพื่อก้าวไปยังจุดนั้น ก็อาจจะยังไม่ใช่วิถีทางที่ดีเท่าไหร่นะครับ การเงินการทองก็ยังคงต้องระมัดระวัง อย่าใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยมากนัก ท่านมีเกณฑ์ที่จะลุ่มหลงหรือเสียเงินไปกับการช้อปปิ้งออนไลน์ จึงควรมีสติในการใช้จ่ายเงินด้วยนะครับ เพราะในเดือนนี้ท่านอาจมีภาระค่าใช้จ่ายรออยู่ หรือบางท่านก็กำลังมีความคิด หรือกำลังวางแผนที่จะใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ ในเรื่องของการซื้อบ้าน คอนโด หรือรถยนต์นะครับ ดังนั้นท่านจึงควรเริ่มวางแผนทางการเงินได้แล้ว ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดอาจจะยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้ ยังคงต้องรอต่อไป เพราะท่านยังไม่เจอคนที่ถูกใจในช่วงนี้นะครับ ส่วนคนที่มีคู่ครองคนรักแล้ว ความรักความสัมพันธ์ยังคงดำเนินไปอย่างราบรื่นดีครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ก็ขอความเมตตาจากท่านผู้ชม ได้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพฤษภจงประสบแต่ความโชคดีมีชัย และมีความสุขสมดังปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ